รากผักชีพริกไทยนะคะ แล้วก็เติมเกลือสีชมพูไปด้วยเพื่อปรุงรสนะคะ เติมซีอิ๊วขาวไปนิดนึงนะคะ แล้วก็จะเติมเห็ดหอมนะคะ เราจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ จะใช้ความหวานจากหอมใหญ่เนี่ยมาแทนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเคล้าสิ่งเหล่านี้ให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราก็จะห่อเกี๊ยวค่ะ วิธีห่อนะคะ เราก็ ห่อสไตล์เราเลยค่ะ แล้วแต่เราชอบห่อแบบไหนนะคะ อันนี้เราก็จะใช้ มือแบบนี้บีบๆมาก็ได้ค่ะ จะได้โชว์ตรงนี้ให้เห็นนะคะ ประมาณนี้ ต้มน้ำให้เดือด แล้วก็ วาง ขนมจีบไปเนี่ยประมาณ 15 นาที หลังจากน้ำเดือดนะคะ อย่างนี้ก็ได้นะ แล้วแต่เรานะคะ หรือถ้าเราจะตัดแผ่นแป้งนะคะ ให้เป็นกลมๆก็ได้ ตัดแผ่นแป้งเป็นกลมๆเผื่อทำขายนะคะ ขนมจีบพร้อมทานแบบนี้ค่ะ